น้าแอ๊ดบอลเต็งครับ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เตรียมมาให้ แปด คู่นะครับ แล้วก็ใครเป็นแฟนสิงห์บลูเชลซีเตะวันนี้นะครับ ตีสองกับ Los Angeles เอฟ ซี นั่นเองครับ ใน FIFA Club World Cup ก็จะเล่นกันที่ Mercedes-Benz Stadium นะครับ สำหรับอีก เจ็ด คู่ที่เหลือก็ติดตามกันได้ครับ มีทั้ง FIFA Club World Cup CONCACAF Gold Cup แล้วก็ Ireland Premier League ปิดท้ายกันที่ ไวกิงเกอร์เรียวิกกับแคเรียวิกครับ เป็นไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองอ่ะสำหรับเมื่อคืนนี้นายแอดมีผลงานนะครับ ผลงานนายแอดก็เมื่อคืนนี้นายแอดเชียร์ครับ ในส่วนของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับ และบาเยิร์นจัดการโอ๊กแลนด์ขาดลอยครับ <laughs> ดีจริงๆนะครับ บาเยิร์นยำแหลกครับ ก็เสือใต้ทำผลงานโหนยกให้กับนายแอดจุดพลุให้ด้วย แน่นอนครับ นั่นคือผลงานของนายแอดนะครับ อย่าลืมครับ แอด เอ ดี สาม สามตัว ใส่แอดนำหน้ามาแล้วเจอกับนายแอดได้นะครับ ก่อนสองทุ่มนายแอดเบิ้ลโหนยกไป สอง ตัวครับ แล้วก็ วี ไอ พี หนึ่งตรงหนึ่งตุง โอกาสเข้าทำสามตัวอีก สาม ชุด แอด เอ ดี สาม สาม ตัวใส่นำหน้ามาเจอกันได้นะครับ คู่แรกหน้าช่องเชลซี แอล เอ เอฟ ซี ครับ เม้นทายผลใต้คลิปนี้ถ่ายถูกส่งที่ แอด เอ ดี สาม สาม ตัวและเพิ่มเพื่อนรับ ห้าสิบ ได้เลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้มาเจอกันนั่นเองนะครับ ในทุกวันและทุกคลิป ใครยังไม่ได้กดขอเชิญมือตรงนั้นนะครับ กดเลยครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ เอาละแปดคู่มารอแล้วครับ เปิดหัวกันด้วยสิงห์บลูกับ แอล เอ เอฟ ซี นะครับ ไปกันเลย คู่แรกครับ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพตีสองกลุ่ม D ที่สนาม Mercedes-Benz Stadium ครับ เชลซีกับ Los Angeles เอฟ ซี เอนโซ มาเรสกาเจอกับสตีเฟน เชรันโดโรนะครับ เชลซีจบอันดับ สี่ ในพรีเมียร์ลีกครับ หก เกมหลังสุดชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ยิง แปด เสีย สี่ และได้ สิบห้า แต้ม ส่วนทางด้านของ Los Angeles เอฟ ซี ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ใน Major League Soccer สิบหก เกมเก็บได้ ยี่สิบหก แต้ม แล้วก็ หก เกมหลังสุด พวกเขาชนะ สาม เสมอ สาม แล้วก็ได้ สิบสอง แต้ม ทีมร่วมกลุ่มมีฟลาเมงโกแล้วก็ทางด้านของเอสเปรานด้วยนะครับ สำหรับเชลซีครับ ผลงานล่าสุดคือในคอนเฟอเรนซ์ได้แชมป์นะครับ เอาชนะเรอัลเบติสได้ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ครึ่งควบทำได้มาสูงครับ สิบ เกมล่าสุดทำได้ ห้า เกมและแต่สูง สี่ เกม ลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ครับ ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ล่าสุดพวกเขาเอาชนะแคนซัสวิซาร์ดสาม ประตูต่อ หนึ่ง ครึ่งลูกทำได้มาสูงทั้งสิบ เกมหลังสุดทำได้ ห้า เกมแต่สูงทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด เกมนะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมวันนี้ครับสำหรับเชลซีจะใช้โรเบิร์ตซานเชสเฝ้าเสา แนวรับมีมาโรกุสเตอร์เทวเชโรบา เลวายคอวิล แล้วก็มาร์คคูกูเรยานะครับ ตรงกลางมอเสสแกเซโด โคพาเมอร์ เอนโซ เฟอร์นันเดส ส่วนแนวรุกเปโดเนโต นิโคลัส แจ็กสัน แล้วก็คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู คาดการณ์ว่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ส่วนทางด้านของ ลอสแองเจลิส เอฟ ซี ครับ ฮูโกโยริสเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แนวรับก็จะมีเอ็ดดี้ เซกูรา แล้วก็มารอนครับ ส่วนตรงกลางอิกอร์เคซุส มาโกเดลกาโด ทิโมธีทิวแมนนะครับ แนวรุกมียาวเยบัวครับ เชรามี่ เอโบบิเซ่ แล้วก็เดนิส บูแอนกา สำหรับคู่นี้กำแพงเชลซีแน่นอนล่ะครับ ลูกครึ่งได้ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ลูกครึ่งควบสองได้เต็มนะครับ สูงสามลูกได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แล้วก็ต่ำได้เต็ม คือถ้าจะเป็นอุปสรรคของเชลซีอย่างเดียวในเกมนี้ ถ้าจะชนะไม่ขาดหรือว่าจะยิงไม่เข้าก็อยู่ที่ฮูโกโยริสนะครับ แต่เชื่อว่าศักยภาพครับของเชลซีดูดีกว่าลอสแองเจลิส เอฟ ซี มาก ถึงแม้ว่าจะปิดฤดูกาลแล้วก็ลงเล่นนัดสุดท้ายในการเจอกับเรอัลเบติส แต่โดยรวมแล้วเชลซียังมีขุมกำลังที่ลงตัวครับ จัดชุดไหนลงก็เหนือกว่า แอล เอ เอฟ ซี คู่นี้ให้เชลซีชนะอย่างน้อยที่ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ เดินหน้าอยู่ที่กำแพง หนึ่งจุดห้า หรือไม่ก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไม่ว่าจะลูกครึ่งหรือว่าลูกครึ่งควบสอง ยังไงก็เชลซีจะเก็บ สาม แต้มในกลุ่มนี้เป็นประเดิมและก็น่าจะยิงขาดได้ครับ อยู่สิงห์บลูไปเลยครับ คู่ที่สองครับ ทีมจากอาร์เจนตินาอย่างโบคาจูเนียร์ครับ จะพบกับเบนฟิก้าที่ฮาร์ดร็อกสเตเดียมครับ ก็เล่นกันเวลาตีห้า มิเกล อังเคล รุสโซรับมือบรูโน่แล้วนะครับ สำหรับในกลุ่มนี้ครับ นอกเหนือจากโบคาจูเนียร์กับเบนฟิก้าแล้วยังมีไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็โอ๊กแลนด์ซิตี้ด้วยนะครับ โบคาตอนนี้อันดับสามครับ ในพรีเมียร์ลีกของอาร์เจนตินา สิบหก เกมเก็บได้ สามสิบสาม แต้มครับ แล้วก็ หก เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอหนึ่ง แพ้ สอง ยิง แปด เสีย หก ได้ สิบ แต้ม เบนฟิก้าจบอันดับสองในโปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับ แล้วก็สามสิบสี่ เกมเก็บได้ แปดสิบ แต้ม หก เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ สาม ครับ ยิง สิบห้า เสีย ห้า ได้ สิบสอง แต้ม สำหรับโบคาจูเนียร์เพิ่งจะแพ้กับอินเดเปนเต้มานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ ปอปอโดนแล้วก็มาต่ำนะครับ สิบ เกมหลังสุดทำได้ ห้า เกม เกมล่าสุดที่ทำได้ในลีกก็คือชนะเอสตูเดนเตสลาพาต้า สอง ประตูต่อศูนย์ที่กำแพงครึ่งลูกแล้วก็มาต่ำ สิบ เกมหลังสุดก็แตะสูงอยู่แค่ สี่ เกม เบนฟิก้าครับ เล่นบอลถ้วยส่งท้ายโดยการเสมอในเวลากับสปอร์ติ้งลิสบอน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เจ้าตามแพงเสมอแล้วก็มาต่ำกำแพงในเกมล่าสุดที่พวกเขาทำได้ก็คือเกมชนะทางด้านของ เอ วี เอส ฟุตบอล เอ เอส ดี ครับ หกต่อศูนย์ ครับ กำแพง สอง ลูกครึ่งทำได้และมาสูง สิบ เกมล่าสุดทำได้อยู่ ห้า เกมและแต่สูงก็ ห้า เกมนะครับ ตัวผู้เล่นของโบคาจูเนียร์ในเกมนี้ครับ กองหน้าก็จะมีแนวรุกอย่างมิลตัน คิมิเนส แล้วก็มิเกล มอเรนเทลนะครับ ตรงกลางก็จะมีโทมัส เบลมอนเต้ คาร์ลอส ปาลาซิออสครับ ส่วนแนวรับโรดิโก บาตาเกรีย แล้วก็มาร์กอสโรโฮนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูอากุสติน มาเชลซินนะครับ ก็ยังมีเอดิสัน คาวานี่ด้วยครับ ต้องดูว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่า ส่วนเบนฟิก้าครับ ผู้รักษาประตูอนาโตลีทูบิน อันโตนิโอซิวายืนเซนเตอร์กับนิโคลัส โอตาเมนดี้ ตรงกลางมีโอคุนคอกคู ฟลอเรนติโนนะครับ แล้วก็เลอันโด บาเรโร แนวรุกจะมีคาเรม อาตูคอกกู วังเจลิส พาวิดิส แล้วก็อันเดียส ชไนเดรูปนะครับ สำหรับคู่นี้ครับ กำแพงก็เบนฟิก้านะ ครึ่งควบได้เต็ม ครึ่งลูกได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับ สูง สอง ลูกครึ่งได้ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ผมมองว่าคงไม่ง่ายสำหรับเบนฟิก้าครับ เพราะว่าโบคาจูเนียร์ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่ง แถมยังเล่นในพื้นที่โซนอเมริกาด้วย เพราะฉะนั้นเกมนี้มองว่าไม่น่าแพ้สำหรับโบคาจูเนียร์ครับ กัดฟันอยู่โบคาครับ มองว่าเกมนี้พวกเขาจะได้อย่างน้อยหนึ่งแต้ม ให้ทั้งคู่เสมอกันไปครับที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เกมนี้ขออยู่โบคาจูเนียร์ไปนะครับ คู่ที่สามครับเกมในกลุ่มดีเช่นกันนะครับสำหรับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเตะกัน แปดโมงเช้าเลยครับฟลาเมงโกกับเอสเวรามที่สนามรินคอนไฟแนนเชียลฟิลด์ฟิลิเป้ลุยรับมือทางด้านของเมเฮอร์คันซารีนะครับตอนนี้ฟลาเมงโกเป็นจ่าฝูงของบราซิลซีรีเอ สิบเอ็ด เกมเก็บได้ถึง ยี่สิบสี่ แต้มพวกเขาลงสนาม หก เกมล่าสุดด้วยการชนะ สี่เสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งยิง สิบสาม เสีย สอง ได้มา สิบสาม แต้ม ส่วนเอสเปรานในดิวิชั่นหนึ่งของตูนิเซียเนี่ยเป็นจ่าฝูงครับก็ สามสิบ เกมเก็บได้ หกสิบหก แต้มนะครับแล้วก็ หก เกมหลังสุดชนะ สี่เสมอสอง ได้มา สิบสี่ แต้มฟลาเมงโกเพิ่งจะถล่มฟอร์ตาเลซ่ามาครับ ห้าต่อศูนย์ กำแพงหนึ่งลูกทำได้มาสูง สิบ เกมล่าสุดทำได้ตามแพง สาม เกมแล้วก็แตะสูง สาม เกม ส่วนเอสเปรานครับในบอลถ้วยเนี่ยล่าสุดพวกเขาชนะทางด้านของสตาดิตูนิเซียน หนึ่งต่อศูนย์ ครับกำแพงวันนั้น หนึ่ง ลูกเจ้าตามแพงแล้วก็มาต่ำ สิบ เกมล่าสุดน่าจะทำได้ทั้งหมดอยู่ที่ หก เกมแล้วก็แตะสูงน่าจะอยู่ที่ หก เกมด้วยตัวผู้เล่นเกมนี้สำหรับทางด้านของฟลาเมงโก มีแนวรุกครับจอห์นจิอานเดออาราสซาเอตานะครับแล้วก็บูโน่เอนริเก้ปินโตจะเป็นกองหน้าขวาจะเป็นหลุยส์อารัวโคแล้วก็ทางซ้ายครับเป็นเซบอรินยาส่วนทีมเยือนครับฝากความหวังในแนวรุกกับผู้เล่นทางด้านของโรดิโรดิเกสนะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของไบไลลี่ครับนี่จะเป็นคู่กองหน้าของเอสเปรานะครับกำแพงฟลาเมงโกลูกครึ่งได้เต็มครับลูกควบได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด สูง สอง ลูกครึ่งควบ สาม เนี่ยได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ฟลาเมงโกเหนือกว่าแน่นอนครับและก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการคว้า สาม แต้มเกมนี้ผมให้ฟลาเมงโกชนะขาดครับอย่างน้อยที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับเดินหน้าอยู่ฟลาเมงโกนะครับกำแพง หนึ่งจุดห้า ชนะขาดครับ คู่ที่สี่ครับจะเป็นในส่วนของคอนคาเคฟโกครับเวลา หกโมงเช้าปานามากับกัวเดลูปนะครับในกลุ่ม C เล่นกันที่ Dignity Health Sport Park ครับโทมัสคริสเตนเซนเจอกับทางด้านของโจเซลีนอาโกรมานะครับสำหรับในกลุ่มนี้ครับเป็นเกมในกลุ่ม C เนี่ยนอกเหนือจากปานามาแล้วก็กัวเดลูปแล้วยังมีจาเมกาแล้วก็กัวเตมาลาด้วยนะครับในส่วนของคอนคาเคฟโกครับในกลุ่มนี้สำหรับปานามาเจอกับกัวเดลูปล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับ สิบสี่ ปีก่อนโอ้โหคอนคาเคฟโกครับนี่เหมือนกันนะครับก็ปานามาชนะได้สามประตูต่อสองครับครึ่งควบทำได้แล้วก็มาสูงมาครึ่งหนึ่งนะครับล่าสุดปานามา ลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเจอกับนิคารากัวครับชนะได้สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาลูกควบทำได้มาสูงครับสิบเกมล่าสุดทำได้สามเกม แตะสูงเนี่ยทั้งหมดหกจากสิบเกมหลังสุดกัวเดลูปเพิ่งจะบุกชนะนิคารากัวได้เหมือนกันนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับปปทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่ห้าเกมแล้วก็แตะสูงสามเกมสามเกมหลังสุดเป็นต่ำนะครับปานามาครับในเกมนี้คาดว่าจะมีชุดแนวรุกเป็นโทมัสโรดริเกซเซซ่ายานิสอิสมาเอลดิอาร์แล้วก็ทางด้านของยานโพโมราเรสนะครับ ส่วนทีมเยือนครับเรียกว่าทีมเยือนอีกแล้วนะผม กัวเดลูปก็จะมีฟริองเดวิดนะครับซึ่งทำประตูได้ในเกมล่าสุดเป็นตัวความหวังด้วยกำแพงคู่นี้ครับปานามาลูกควบได้ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกครึ่งได้เต็มครับสูงสองลูกครึ่งควบสามได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุด จุดแปดศูนย์ หรือว่าขาวนะครับยังไงปานามาก็น่าจะจัดการได้ครับเกมนี้แต่ว่ากำแพงมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ยังไงก็ต้องลุ้นประตูที่สองครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับปานามาดูดีกว่าจริงๆให้เกมนี้ปานามากดได้อย่างน้อยสามประตูต่อหนึ่งนะครับคงจะต้องเดินหน้าอยู่ปานามาเนี่ยนะครับที่กำแพงลูกควบหรือไม่ก็ลูกครึ่งไปเลยนะครับ สามหนึ่ง ครับ คู่ที่ห้าครับนี่เพิ่งจะเจอกันมาในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟด้วยนะครับจาเมกากับกัวเตมาลาครับอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกลุ่มกับปานามาแล้วก็กัวเดลูปด้วยนะครับเล่นกันสนามเดียวกันเลยครับเล่นต่อกันเลยนะครับที่ Dignity Health Sport Park สตีฟแมคคาเรนครับตอนนี้คุมทางด้านของจาเมกาใครจำสตีฟแมคคาเรนได้บ้างครับก็เป็นผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็เคยคุมทีมชาติอังกฤษรวมถึงทางด้านของมิดเดิลสโบรด้วยนะครับส่วนทางด้านของกัวเตมาลาครับตอนนี้ก็จะเป็นหลุยส์เฟอร์นันโดเทน่านะครับควบคุมทีมอยู่ล่าสุดครับฟอร์มของทางด้านของจาเมกาพวกเขาก็เพิ่งเจอกับกัวเตมาลาเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเจอกันมาหยกๆนี่เองนะครับจาเมกาชนะได้ สามศูนย์ ครับครึ่งควบทำได้และมาสูงก็ในบรรดาช่วงทั้งหมดแปดเกมหลังสุดเนี่ยทางด้านของจาเมกาถ้าทำได้ตามกำแพงเนี่ยพวกเขาทำได้หกเกมครับส่วนสูงเนี่ยน่าจะอยู่ทั้งหมดที่สี่เกมนะครับจาเมกานอกเหนือจากการชนะกัวเตมาลามาล่าสุด สามศูนย์ แล้วมีชนะทางด้านของหมู่เกาะบริติชเวอร์จินด้วยนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแต่ว่ากำแพงเยอะนะสี่ลูกควบครับทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำนั่นคือในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับก่อนที่พวกเขาจะเจอกับกัวเตมาลามาก่อนหน้านี้สิบเกมล่าสุดของจาเมกาทำได้ทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมแล้วก็แตะศูนย์ทั้งหมดสี่เกมกัวเตมาลาครับก็แพ้จาเมกามา สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นพวกเขาเปิดบ้านชนะโดมินิกันได้สี่ประตูต่อสองนะครับกำแพงหนึ่งลูกทำได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดของกัวเตมาลาครับถ้าทำได้ตามกำแพงเนี่ยอยู่ที่ห้าเกมครับแต่ว่าแตะสูงค่อนข้างจะเยอะครับน่าจะอยู่ที่เจ็ดเกมได้เลยตัวผู้เล่นเกมนี้ก็น่าจะไม่หนีห่างจากเกมที่เพิ่งเจอกันมาล่าสุดนี่เองนะครับ สี่สองสามหนึ่ง ของทางด้านจาเมกาครับแนวรุกก็จะมีเดมิราลเกรนะครับแล้วก็ลีออนไบลี่รวมถึงเรนาโดคาพาสครับส่วนกองหน้าเป็นวอร์เนอร์บราวน์สำหรับทางด้านของกัวเตมาลาครับเล่น สี่สองสามหนึ่ง เหมือนกันก็จะมีโอเกอร์ออสโกบาครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเอริกเลมุสแล้วก็นาธาเนียลเมนเดสเลอังนะครับส่วนกองหน้าครับอากิไมเดสออโดเนสครับจะเป็นกองหน้าคู่นี้กำแพงจาเมกาครึ่งลูกได้ลบสิบนะครับสูงเนี่ยสองลูกควบก็ลบสิบเช่นกันและต่ำได้ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ขาวเอ่อมองว่าทางด้านของจาเมกายังไงก็ยังดูเหนือกว่าครับอีกทั้งล่าสุดพวกเขาเจอกันมาก็จาเมกาชนะถึง สามศูนย์ ด้วยเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาครับกำแพงครึ่งลูกเดินหน้าอยู่จาเมกาตอกย้ำชัยชนะอีกครั้งหลังจากที่เพิ่งเจอกันมาในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับเผลอๆจะสกอร์เดียวกันที่ สามต่อศูนย์ นะครับเดินหน้าอยู่จาเมกาครับ คู่ที่หกครับเซนต์แพทริกกับทางด้านของเชลบอร์นครับตีหนึ่งสี่สิบห้าทีเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับที่สนามริชมอนด์พาร์คสตีเฟนเคนนี่รับมือเดเมนดัฟครับสำหรับเซนต์แพทริกตอนนี้อันดับสี่ครับยี่สิบเกมชนะแปดเสมอหกแพ้หกเก็บได้สามสิบแต้มสิบเกมในบ้านไม่แพ้ใครชนะห้าและเสมอห้าได้ยี่สิบแต้มสิบเกมเยือนแพ้เยอะนะครับหกเกมได้มาสิบแต้มเท่านั้นส่วนหกเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองและแพ้สองยิงเจ็ดเสียสิบได้แปดแต้มเชลบอร์นอันดับหกครับตามหลังทางด้านเซนต์แพทริกอยู่สามแต้มพวกเขายี่สิบเกมเก็บได้ยี่สิบเจ็ดแต้มนั่นคือชนะหกเสมอเก้าและแพ้ห้า สิบเอ็ดเกมในบ้านมีแพ้สามเกมได้สิบหกแต้มส่วนเก้าเกมเยือนชนะสองเสมอห้าและแพ้สองครับยิงเก้าเสียสิบได้สิบเอ็ดแต้มหกเกมหลังสุดได้แปดแต้มเท่ากันเพราะว่าชนะสองเสมอสองแพ้สองเหมือนกันยิงเจ็ดและเสียเจ็ดครับคือเสียประตูน้อยกว่าเจ้าบ้านอยู่ที่สามประตูในรอบหกเกมที่ผ่านมา คู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดเล่นกันที่บ้านเซนต์แพทริกครับเมษายนก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับกำแพงครึ่งลูกเซนต์แพทริกทำไม่ได้เองแล้วก็มาต่ำนะครับส่วนเซนต์แพทริกไปเยือนเชลบอร์นมาล่าสุดครับวันที่สิบพฤษภาคมก็ไปแพ้มาสองต่อหนึ่งปอปอก็ยังโดนแล้วก็มาสูงสิบเกมหลังสุดดูจะเป็นรองเชลบอร์นนะครับเซนต์แพทริกทำได้สี่เกมเชลบอร์นทำได้หกเกมและแตะสูงห้าเกม เซนต์แพทริกล่าสุดครับเสมอร็อกเฮด้า ศูนย์ศูนย์ ในบ้านตัวเองครึ่งลูกทำไม่ได้เองแล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้สองเกมชนะสลิโก้โลเวอร์ในเกมเยือนนะครับแล้วก็ชนะซันทิวดอนเวนกันเวนะครับในช่วง วันที่สามพฤษภาคมแต่สูงอยู่ที่ห้าจากสิบเกมครับ เชลบอร์นเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับแชมร็อกไปหนึ่งต่อสองครับกำแพงเสมอโดนและมาสูงเกมสุดท้ายที่ทำได้ก็คือชนะเซนต์แพทริกสองต่อหนึ่งที่ กำแพงปอปอนะครับทำได้แล้วก็มาสูงนั่นคือวันที่สิบพฤษภาคมนะครับทำได้อยู่สองเกมอีกเกมนึงคือเสมอแชมร็อกในเกมเยือน สองสอง แต่สูงทั้งหมดห้าเกมเซนต์แพทริกครับตัวผู้เล่นในเกมนี้แคนเลวี่นะครับแล้วก็เจมี่เลนนอนเจสันแมคคิแลนแล้วก็เมสันเมล่าครับเชลบอนครับเจมส์นอริสมาตินจอห์นสโตนแล้วก็เอลิสแชปแมนรวมถึงอีวานแคฟฟรีด้วยนะครับคู่นี้กำแพงครับเซนต์แพทริกปอปอได้ขาวครับครึ่งลูกได้เต็ม สองลูกควบสูงเนี่ยได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดแปดห้า คู่นี้มองว่าเชลบอลจะไม่แพ้ครับน่าจะจบอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้ฟอร์มเชลบอลถือว่าถือว่าโอเคกว่านะยังไงก็ตามครับเกมนี้ลุ้นไม่แพ้แล้วก็ลุ้นเบียดชนะด้วยครับเต็มที่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทุกกำแพงของเซนต์แพทริกอยู่เชลบอลนะครับ คู่ที่เจ็ดครับทางด้านของร็อกเฮด้าจะพบกับแชมร็อกโรเวอร์ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าก็เป็นไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันเล่นกันที่วีเวอร์พาร์คเควินโดตี้รับมือสตีเฟนแบรดลีย์นะครับสำหรับร็อกเฮด้าอันดับสามครับยี่สิบเกมได้สามสิบเอ็ดแต้มครับพวกเขาเสมอค่อนข้างเยอะสิบเกมครับเกมในบ้านชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งได้สิบหกแต้มนอกบ้านสิบห้าแต้มมีแพ้สองเกมจากสิบเอ็ดเกมหกเกมหลังหนักเสมอสี่เกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสี่เสียหกและได้เจ็ดแต้มแชมป์ร็อกคือจ่าฝูงครับชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้สามจากยี่สิบเกมเก็บได้สามสิบเก้าแต้มสิบเกมในบ้านแพ้เกมเดียวได้ยี่สิบเอ็ดแต้มและสิบเกมเยือนชนะห้าเสมอสามแพ้สองได้มาสิบแปดแต้มหกเกมหลังไม่แพ้ใครชนะห้าเสมอหนึ่งยิงสิบสี่เสียสามได้สิบหกแต้ม คู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดที่นี่ครับดร็อกเฮด้าแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองมีนาคมที่ผ่านมาครึ่งลูกโดนแล้วก็มาสูง ส่วนดร็อกเฮด้าไปเยือนแชมร็อกมาล่าสุดวันที่สิบพฤษภาที่ผ่านมานี่เองครับไปโดนมา สามศูนย์ แล้วครับครึ่งลูกก็โดนแล้วก็มาสูงสิบเกมหลังสุดดร็อกเฮด้าทำได้อยู่สี่เกมแล้วก็ทางด้านของแชมร็อกทำได้หกเกมเจ็ดเกมหลังสุดแชมร็อกทำได้ดีกว่าเลยนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมครับดร็อกเฮด้าเพิ่งจะเสมอเซนต์แพทริกนอกบ้าน ศูนย์ศูนย์ ครึ่งลูกของทางด้านเซนต์แพทริกดร็อกเฮด้าทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมหลังสุดครับทางด้านของดร็อกเฮด้าทำได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หกเกมแล้วก็แตะสูงห้าเกมครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยมีสูงเกมเดียวเท่านั้นแชมร็อกโรเวอร์บุกชนะเชลบอลมาล่าสุดหนึ่งประตูต่อสองกำแพงเสมอทำได้มาสูงและสิบเกมหลังสุดทำได้หกเกมแตะสูงเจ็ดเกมครับดร็อกเฮด้าในเกมนี้ครับก็จะมีเดวิสวาเรนนะครับรานเบรนเนนแล้วก็ดักกัสเจมส์เทเลอร์ส่วนแชมร็อกครับแดเนียลแกรนท์แจ็คเบิร์นแล้วก็อีวาโดซานเชสฟาเบียโนนะครับคู่นี้กำแพงครับแชมร็อกทีมเยือนครึ่งลูกได้ ศูนย์จุดแปดสอง หรือว่าขาวนะครับครึ่งควบได้เต็มสูงสองลูกควบได้ขาวและต่ำได้เต็มครับก็ยังไงก็ตามครับดูเหมือนทางด้านของแชมร็อกจะดูดีกว่าในช่วงหลังๆมานี้นะครับกำแพงครึ่งลูกเดินหน้าอยู่ได้ครับและให้บุกเก็บสามแต้มอย่างน้อยหนึ่งประตูต่อสองตอนนี้ฟอร์มกำลังดีนะครับแชมร็อกยังไงก็ตามไปก่อนครับ คู่ที่แปดจะปิดท้ายกันด้วยไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับตีสองสิบห้าทีไวกิงเกอร์เรกยาวิกกับทางด้าน เค อาร์ เรยาวิกนะครับเล่นกันที่สนามไวกินครับโซวี่โอแฮนเซนครับรับมือออสการ์ฮาฟินทอวาลสันนะครับชื่อยาวจริงๆเจ้าบ้านจ่าฝูงครับตอนนี้สิบเกมชนะหกเสมอสองแพ้สองมีอยู่ยี่สิบแต้มห้าเกมในบ้านชนะรวดได้สิบห้าแต้มเต็มแถมยิงสิบสี่และเสียแค่สี่ประตูเท่านั้นห้าเกมนอกบ้านเฉลี่ยแล้วได้นัดละหนึ่งแต้มแต่ว่าพวกเขามีแพ้สองเกมนะครับได้ห้าแต้มแหละหกเกมล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสิบสองเสียเก้าได้สิบสามแต้ม เค อาร์ เรยาวิกครับสิบเกมได้อยู่สิบสามแต้มชนะสามเสมอสี่แพ้สาม ห้าเกมในบ้านแพ้เกมเดียวได้สิบแต้มออกนอกบ้านไม่ชนะใครครับเสมอสามและแพ้ไปสองยิงสิบสองเสียถึงสิบห้าประตูเนี่ยเฉลี่ยถ้าออกนอกบ้านโดนแล้วนัดละสามประตูเลยนะครับหกเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงสิบหกเสียสิบหกและได้เจ็ดแต้มยิงเยอะแต่ก็เสียประตูเยอะด้วยแพ้เยอะอีกต่างหากสำหรับคู่นี้ครับถ้าเจอกันล่าสุดเป็นบอลถ้วยนะครับฐานะของไวกิงเกอร์เรยาวิกชนะได้ห้าประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบเก้ามีนาคมลูกครึ่งทำได้และมาสูงครับสิบเกมล่าสุดทำได้ทีมละห้าเกมเท่ากันแล้วก็แต่สูงสี่เกม ไวกิงเกอร์เรยาวิกครับพวกเขาเพิ่งจะไปเยือนเบรดาบิกแพ้มา สามหนึ่ง ปปโดนแล้วก็มาสูงสี่เกมแล้วที่ทำไม่ได้ครับแล้วก็เกมล่าสุดที่ทำได้เป็นชนะฮาร์มนับยอดูที่สามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ทำได้ตามแพงสองเกมนะแต่สูงอยู่ที่ห้าเกมนะครับ สำหรับ เค อาร์ เรยาวิกครับพวกเขาชนะเวสซี่ได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นคือล่าสุดก็กำแพงหนึ่งลูกเจ้าตามแพงแล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สี่เกมสูงเก้าจากสิบเกมหลังสุดเลยนะครับไวกิงเกอร์เรยาวิกครับล่าสุดตัวผู้เล่นที่น่าจะลงสนามก็จะมีสติโกดิแลนทอดาซันแดเนียลฮาวสไตซันนะครับรวมถึงอาลิงโกอักนาซันส่วนกองหน้าครับวาทิมาทออิกิบันดาซันนะครับสั้นทุกคน ส่วนแคเรียวิกครับอีดูกูตีเซเบยอนซันนะครับอารอนซิกดาซันแล้วก็กุดวุนเดอร์อาดีทิงกิวาซันโอ้โห <laughs> ไม่มีใครยาวเลยอ่ะกำแพงครับคู่นี้ก็มีลูกควบนะครับของไวกิงเกอร์เรียวิกเนี่ยได้เต็มครับสูงสี่ลูกได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ อย่างที่บอกครับว่าคู่นี้มองว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากด้วยนะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาค่อนข้างจะสูสีครับเจ้าบ้านเนี่ยเล่นในบ้านล่าสุดเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากครับห้าเกมชนะรวดส่วนทางด้าน เค อาร์ เรียวิกทีมเยือนมีปัญหาในการออกเยือนครับเสียถึงสิบห้าประตูและไม่ชนะใครด้วยเกมนี้ควรก็ต้องวัดใจเจ้าบ้านครับเดินหน้าอยู่เจ้าบ้านที่กำแพงลูกควบให้ชนะอย่างน้อยที่สามประตูต่อหนึ่งครับลุ้นไวกิงเกอร์เรยาวิกครับ สรุปแปดคู่กันครับเชลซีกับลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ให้เชลซีชนะ สามศูนย์ ครับกำแพง หนึ่งจุดห้า สมน้ำสมเนื้ออยู่แล้วครับให้สิงห์บลูชนะขาดลอยโบค่าจูเนียร์กับเบนฟิก้ามองว่าครึ่งควบของเบนฟิก้ามาค่อนข้างสูงครับให้โบค่าไม่แพ้เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งและมีสิทธิ์อาจจะชนะเบนฟิก้าได้ด้วยฟลามิงโกกับเอสเปรานครับให้ฟลามิงโกครับจ่าฝูงบราซิลซีรีเอชนะได้ที่สี่ประตูต่อหนึ่งลุ้นที่กำแพงลูกครึ่งนะครับส่วนปานามากับกวาเดลูปครับในส่วนของคอนคาเคฟโกครับกลุ่ม C กำแพงลูกควบครับปานามาน่าจะจัดการได้ครับสามประตูต่อหนึ่งจาเมกาเจอกับกัวเตมาลามาล่าสุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเกมนี้มาเจอกันในคอนคาเคฟโกครับอีกก็ไม่น่ามีปัญหาครับให้ชนะที่สามต่อศูนย์ลุ้นที่กำแพงครึ่งลูกได้อีกครั้งนะครับล่าสุดก็เจอกันก็สกอร์นี้ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเซนต์แพทริกน่าจะเจ้ากับเชลบอลที่ฟอร์มกำลังดีครับอย่างน้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนร็อกเฮด้ากับแชมร็อกโรเวอร์กำแพงครึ่งลูกของแชมร็อกครับให้บุกชนะและเก็บสามแต้มที่หนึ่งประตูต่อสองส่วนไวกิงเกอร์เรยาวิกกับเคอาร์เรยาวิกครับ ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกเจ้าบ้านน่าจะจัดการได้ขาดลอยครับทีมเยือนมีปัญหาจริงๆในเกมเยือนส่วนเจ้าบ้านห้าเกมในบ้านชนะรวดเพราะนั้นลูกควบแบบนี้ให้ชนะ สามหนึ่ง ครับสำหรับไวกิงเกอร์เรยาวิกแปดคู่นะแอดอย่าลืมครับแอด เอ ดี สาม สามตัวใครยังไม่ได้แอดแอดมาด้วยนะครับอย่าลืมว่าต้องใส่แอดนำหน้าก่อนสองทุ่มนะแอดเบิลโหนยกไปสองตัว วี ไอ พี หนึ่งตรงหนึ่งตุงครับและโอกาสเข้าทำสามตัวสามจังหวะอีกสามชุดด้วยกันแอด เอ ดี สาม สามตัวแสนนำหน้ามาแล้วเจอกันได้คู่แรกครับเชลซีกับลอสแอนเจลิส เอฟ ซี นะครับเม้นถ่ายผลใต้คลิปนี้ถ่ายถูกส่งที่แอด เอ ดี สาม สามตัวและเพิ่มเพื่อนก็รับห้าสิบได้เลยนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นายแอดด้วยครับจะได้มาเจอกันทุกวันนั่นเองนะครับ เอาละวันนี้ตีสองก็สนุกแล้วครับเชลซีกับลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ครับส่วนตอนเช้าครับก็มีฟลาเมงโกเอสเปรานรวมถึงโบค่าที่เตะกันตีห้านะกับเบนฟิก้าก็มีถ่ายทอดสดให้ดูอยู่แล้วนะครับยังไงก็ติดตามกันได้แหมดีจริงๆนะช่องล่าสุดเนี่ยเลขสองเลขเก้า <laughs> อ่ะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันใหม่นะแอดมองไปครับในส่วนของค่ำคืนนี้ก็น่าจะอยู่กับทางด้านของเชลซีรวมถึงโบคาจูเนียร์แล้วก็ฟลาเมงโกในตอนเช้าด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามนะแอดสวัสดีครับ